นี่ไม่เวิ้นเว้อเราจะเอาของเข้านอนอย่างเดียว
ไม่เวิ้นเว้อเรา
เอาเหรอ
เอาร้อนประคบก่อนนะ
ทุกคนขอกอดก่อนได้ปะ
เอาขึ้น อ่ะเรามากอดกัน
กอดกันกอด
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไม่มีเวลากอด
กลับบ้านด้วยกันนะ
กัดอยู่แล้วเหงา
ทุกคนมาห่อกันเร็ว
ทุกคนมากอดกันเอ้ยกอดครูใหญ่ด้วย
สักพักเบลช็อก
เดี๋ยวเหยียบเท้าเบียร์
สักพักไมเกรนขึ้นอีกไม่สักเหยียบเท้าเบียร์
ไม่ขึ้นนะ
เออถังเบียร์โดนเหยียบเท้า
ทุกคนพรุ่งนี้เราจะกลับบ้านด้วยกันนะเราจะรักกันตลอดไป
หายใจไม่ออก ใครจี้วะรักกันเวอร์
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ
Yes sir
สู้ค่ะ
สู้สู้
สู้ครับ
สู้เวอร์โดน
สู้สู้
สู้เวอร์นี่มือใครเนี่ย
สู้เต็มที่
มือใครวะ no กลัว
ทำเพื่อ
no กลัวมือใครไอ้จมูก
คนใน ในความมืด
ใครจับจมูกไอ้จี้อ่ะใครจับจมูก
อยู่ในความมืดทูเอฟสิบ
รู้เลยว่าใครจับจมูกพี่เทมเหรอ
สู้
ระวังเหยียบเท้าน้อง
ทูเอฟสิบหนึ่งสองสาม ถังเบียร์เป็นไรลูก
กลับบ้านเขาก็สิบสามคนเลย
อยู่ตรงกลาง
สาธุ สิบสามคน
อ่า
ทีนี้สิบสามคนจ้า
จ้า
โหถ้าอยู่ตรงกลางนี่ยังอยู่จินตนาการ เราไม่ต้อง